เดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยนะคะ ขิงเรามาต้องมาล้างให้เกลี้ยงๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะขูดเปลือกออกเนี่ยค่ะ ใช้ช้อน ใช้ช้อนขูด เราใช้ช้อนขูดให้หมดเลยนะคะ ใบตงใบเตยอะไรเนี่ยต้องล้างให้เกลี้ยงๆเลยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องเอาไปต้ม ก็ใช้แค่สามอย่างเองค่ะ ก็มีขิงใบเตยแล้วก็ตัก เอ่อ น้ำผึ้ง น้ำผึ้งเนี่ยเราจะใส่ทีหลัง ไม่ได้ใส่ไปเลยนะคะ เราจะกินแล้วเราค่อยมาใส่ พอล้างขิงเสร็จเราก็ไปหั่นเป็นแว่นๆนะคะ แล้วก็ไปต้มน้ำ พอน้ำเดือดเราก็ใส่ขิงลงไปเลย แล้วก็ตามด้วยใบเตย แล้วก็ปิดฝานะคะ อันเนี้ยต้องปิดฝาเพราะว่ามันจะได้อบอยู่ในนั้น มันจะได้หอม หรี่ไฟ ต้มไปประมาณ สิบห้า นาที เนี่ยต้มไปแล้ว สิบห้า นาที เราก็มาดูถ้าเรายังชิมดูว่าถ้าขิงมันยังไม่ ไม่ออกเท่าไหร่เราก็ต้มต่อได้นะ แต่ถ้าใครคิดว่าเอ้ยพอแล้วก็ปิดไฟได้ ที่ต้มต่อเรามาดูอีกทีหนึ่ง ตอนนี้จะปิดไฟ แล้วเราเอาไปแช่ในน้ำ น้ำแข็งอะค่ะ ให้มันเย็น เดี๋ยวเราจะกรองนะคะ ใช้กระชอน กรองก่อนก็ได้หรือให้เย็นก่อนก็ได้ แต่ว่าเอาให้เย็นก่อน มันจะได้เวลากรองมันจะได้ไม่ ไม่ร้อน กรองออก กรองสักสองรอบก็ได้นะคะ ก็จะได้น้ำแบบนี้ค่ะ พอเย็นแล้วเราก็ไปกรอกใส่ขวดได้ ก็เสร็จแล้วค่ะ เวลาเราจะกินเราก็เติมน้ำผึ้งเอา หรือว่าไม่เติมก็ได้แล้วแต่ ก็มีประโยชน์ทั้งขิงทั้งน้ำผึ้งเลยนะคะ ใบเตยด้วย ขิงก็ไล่ลม น้ำผึ้งก็ช่วยให้ชุ่มคอ ช่วงนี้ก็รักษาสุขภาพกันนะคะ ป้องกันหวัดป้องกันอะไรได้ ไปต้มกินนะคะ ไม่ยากด้วย ใช้ของนิดเดียวเอง ดื่มแล้วทำให้ปอดแข็งแรงนะคะ ขอให้สุขภาพแข็งแรงทุกท่านเลยค่ะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ